คืออย่างนี้นักเรียน ครูเนี่ยจะแค่ทดสอบเอาเท้าแตะดูก่อน ว่าแต่ละคน นะเท้าขาอ่อนมากน้อยแค่ไหน
ย่อลงอีกนิดนึงอ่าโอเค โอเค
สิ่งที่เซอร์ไพรส์มากกว่านั้นก็มีถีบเหลี่ยมครับ
หลังเออให้คลายกล้ามเนื้อลงไปเหมือนกัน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 ดีครับ
เจ็บครับแต่ก็อดทนครับ
ตื่นเต้นค่ะหรรษาดีเห็นทุกคนแบบโอ้ยโอ้ยเจ็บ
ยังไม่ทำอะไรเลยบิดตัว กลับข้างหนึ่ง Yes no okay Are you ready?
Ready.
Stand by. ยังไม่ได้นับเลย อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
มันไม่ได้ออกแนวเจ็บครับมันออกแนวแสบ
ดีครับดี
ตอนแรกยังไม่ค่อยเจ็บมากครับแต่ว่าพอครูเขาเริ่มดันปุ๊บก็เจ็บครับ
โอเค ตึงขาไว้ตึงขาไว้ไป ผมไม่เอาผมไม่ไหว ผมไม่ไหว
ตอนลงมาก็พับขาไม่ค่อยได้แล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ค่อยจับหลักค่อยยืดครับ
ไม่ได้ร้องไห้นะครับแค่ฝุ่นเข้าตาครับ
จริงหรือเปล่าอาชิเห็นอยู่นะว่าร้องไห้อ่ะ
เก่งมากเก่งมาก
เจ็บครับแต่ผมขออีกรอบได้ไหมครับ
มาอย่ามือไม่ต้องเท้ามือไม่ต้องเท้าบิดตัว
เจ็บนะคะแต่ฟ้าใสยังนับ one two three ได้ค่ะ
เอานับ
one two three
อย่าเพิ่มค่อยๆยืด จับหลักแล้ว
ลิงก็จะมีพิเศษนะครับถีบเหลี่ยมฉีกขา
โย้ยเฮ้ย เฮ้ยนายนายทำอะไรเนี่ยอ้าวค่อยๆเอาก้นนั่งลงไปโอ้โห นี่โอ้โหขออนุญาตนะครับ นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยวัดก่อนเลยสิบหกเซนติเมตรโอ้โห โอ้ย ยอด เฮ้ยนิ่งเลยอะ ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเหรอ
ผมถีบประจำอยู่แล้วที่โรงเรียนถีบกับกำแพงมันยังพอพิงกำแพงแล้วชิวๆได้ แต่ที่นี่มันก็เจ็บๆครับ
เนี่ยเวลายกเนี่ยเข้ายกไม่เป็นเนี่ยเจ็บนะเด็กเจ็บต้องยกให้ลอยแล้วก็ดึงให้เส้นมันยืดอ่ามันจะได้สวยเอ้าไม่เท่ากัน
พยายามฝืนยิ้มไว้ครับเก็บความเจ็บปวดไว้ข้างใน
เออยืดขึ้นมายืดยืดยืด
เพื่อนตะโกนเรียกว่าอีคิวซังผมก็รู้สึกว่า จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนขอพักอีกเดี๋ยวนึง
เอออ่านั่ง นั่งแล้วจบแล้ว
ฉีกขาก็น่าจะทรมานที่สุดครับเจ็บครับกล้ามเนื้อมันมันกระตุกนิดนึงครับผมจะพยายามอดทนที่สุดครับ
อ่าดับไปเท้าขึ้นดับไปเท้าขึ้น อ่าสวยมากสวยมาก
ตอนถีบเหลี่ยมเจ็บค่ะ
ขอครูวัดสติสถิติก่อน
ทำไมอะลูกเจ็บเหรอหรืออะไร
สี่เซนติเมตร สุดยอดสี่เซนติเมตร สี่เซนติเมตร อ่า
อมรินทร์ทีวี